สวัสดีจ้า ไปกันต่อ
พวกนี้พวกนี้พวกนี้เพิ่งขึ้นมายังไม่กินเลยยังไม่สวยเท่าไหร่
เออโหลืมได้ไงตัวนี้
เออ
อะไรกิกกี้ไม่ใช่อันนี้
กี่กี้ อันนี้ F เออไม่ใช่ เอฟ อาร์ เฮียไปแล้ว
เห็นก้อนไม่ได้เหรออะไร
อันเออเห็นก้อนไม่ได้เลย
อันนี้คือ
อันนี้อันนี้ โอ ดี Calico ดี จี ครับ
นี่ยังไม่ยังยังไม่ไม่อันนี้มากนะครับทุกคนรอก่อน
ในกล้องไม่ส้มเหมือนตัวจริงเลยวะ
มันมืดมันร้อนแล้วมือถืออ่ะ
อ๋อ เอฟอาร์
ใครดูตัวจริงก็ดูที่ เอฟ อาร์ ครับติดต่อไปเลย
เก็บเก็บตัวนี้เก็บ
พอดีพอดีมีคนสนใจเข้ากลุ่มไปครับ ไอ้
ทั้งวัน
แม่นั้นเป็นงานทีเล็กไอ้ที่ไม่ขอผมก็รีบขับกับรถกลับบ้านเลยเว้ยถ่ายเป็นวิดีโอให้แม่งไอ้เชี่ยเอ้ย
น้องมือใหม่ไงพี่เจอมาเยอะแล้ว มาของงี้ปะบล็อกแม่งหมดอะ
นี่อะไรกิกกี้
อันนี้อะไรกิกี้ครับอันนี้ Leopard Left Side G Side ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือ leopard ซุปไต
het Cloud
ไม่ใช่
G Side เฮีย
อีไต นี่ครับ leopard
ทำมาสี่แม่นะ
นี่
สี่แม่ไข่ร่วมสามสิบฟอง มี Leopard G Side มาตัวเดียว
รอดูเลยครับกิกกี้อนาคต นี่กิกกี้คือเป็น จีสายขาวนะครับ
ใช่ใช่
อนาคตคุณไปรอดูได้
เพราะว่าปีที่แล้วเราทำไอ้นี่เราต้องการตัวนี้มากเพราะว่าปีที่แล้วเราทำไอ้นี่ไว้ spot double het ไว้
นี่ คุณ ได้เห็นแบทแมนที่เรียกว่าอะไรแบทแมนกิกกี้อ่ะ
spot double เออ สวยเปล่าไม่รู้
ทำไปก่อน
เอ้ยลืมลืม
โอ้โหลืมแล้วนะบอกให้แต่เมื่อคืนไม่คิด
ลืมลืม ลืมลืมลืมโอ้ยเหี้ยเข้าคาบติดอีกแล้วอะ
ดีกว่านะเลี้ยงงูร้อนดีกว่าเลี้ยงงูเย็นใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยป่วยตายเหี้ยร้อนตายอย่างเดียว หยอกหยอกหยอกไม่เคยน้องอ้วน
นี่ซุปเป็น เป็นอะไรพี่วูกี้
อันนี้วุกี้วุกี้ดีจีอันนี้วุกี้โมดีจี
นี่ อ่า
ห้าสิบเพชรพาย
อันนี้เป็นโปรเจกต์พี่เลี้ยงให้เหมือนเดิมใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยมันให้มาไม่รู้แบบว่าอะไรนะ เหมือนเหมือนเหมือนมีน้ำใจแต่เอาจริงคือมันมันหวังผลประโยชน์
อ๋ออันนี้การเลี้ยงงูแบบใหม่มีไหมพี่ไหม
เออ
เลี้ยงงูแบบใหม่อะครับ
อยู่ดีแบบมันมาถามเลยเฮ้ยพี่อยากได้ไหม ไอเราก็บอกแล้วแต่ แล้วแต่เราคิดว่ามันจะส่งมาให้ตัวเดียวไอสัตว์ส่งมาให้ผู้เมียเลย
รู้เลยอย่างนี้
ส่งมาให้ผู้เมียอย่างนี้
โครงการนี้ครับเกิดไปแล้วหนึ่งปีพี่
ส่งมาให้ผู้เมียเลย
ตัวขายนะครับบางส่วน
ใช่ใช่ห้อง
ใครสนใจก็ ไปตามเอาเองนะครับว่า
แป๊บนึง
จะได้ม็อบอะไรนะครับเพราะตอนนี้
เอ่อใน
มีให้เลือกกว่าหนึ่งหมื่นตัว
ใน
เล็บเท้า
ในเล็บทาวมีอยู่ มีอยู่เจ็ดสิบแปดสิบตัวได้มั้งแล้วก็ เหลือถ่ายอีกประมาณสักสี่ร้อยตัวได้มั้งยังไม่ได้ถ่ายรูปลง
สี่ร้อยเหรอพี่
เออสี่
โห
ทุกทุกวันนี้อาทิตย์หนึ่งใช้ลูกหนูลูกหนูคานประมาณสักหกร้อย
โอ้โห
หกร้อยกว่าตัว
ค่าหนูค่าตลาดคืออยู่ที่คนนี้นะครับ
<laughs>
มา
มาเอากี่ตัวเนี่ย
เอาแค่สวยๆพอแบบไม่ต้องเยอะมากให้เขามาแบบมา
ไอ้
พบปะพี่เอง
สวยหมดเลยดิวะ
เฮ้ยไม่ถ่ายแล้ว
อี <laughs> เอ่อ
เดี๋ยวปีนี้
แป๊บนึงนะขอเอาเอาแบ่งเป็นแหลกๆแล้วตัวบางตัวที่ไม่ลง reptile ดีกว่าแต่หยิบแต่ตัวนี้หยิบมาละ
อ่ามา วันนี้คือ
อันนี้คือ Choc Leopard Laser Hypo
อ่ามันกากบาทไปแล้วมันไม่ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่อันกากบาทคือเอามาจากเอาไปเอาไปออกงาน บี บี เอฟ
อ๋อ
เวลาเวลาเราขาไปเราก็คือก่อนไปอ่ะจะติดสกอตเทปเอ้ยติดติ๊กเกอร์สีชมพูไว้
อ๋อไม่รู้
แล้วพอพอตัวไหนเอาไปเราก็จะกาไว้หนึ่งไว้หนึ่งขา
ไม่ได้หลงเนี่ย
ใช่ไม่งั้นหลงแล้วก็เวลากลับเราก็กากบาทเท่ากับ
อ่าโอเค
Choc Leopard Choc Leopard Choc Choc Leopard Laser Hypo
อ่าเผื่อใครอยากได้ตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ choc hypo ทำ ปีนี้นะทำได้แต่ตัวผู้แม่งออเดอร์ตัวเมียกันเพียบเลย
นี่
ไม่มาสักตัวเลย choc hypo ตัวเมีย อันนี้ red เพิ่งกินไปยังไม่อันนี้กินหนูใหญ่
โอ้โห
อันนี้ red butter red butter cloud
นี่ครับ
ตัวผู้ red butter cloud เห็นไหม pattern
เห็นที่จ้า นี่รีเวอร์เตอร์คาวนะจ๊ะ
ตัวผู้พวกนี้ยังไม่ได้ถ่ายลง reptile เลย กะรอ
โอเค ครับ
คือกะกะรอสักสองให้ลอกลอกสองคาบก่อนเพราะว่ายังไม่ชัวร์ red แต่แต่ตอนนี้เอาจริงส่วนตัวค่อนข้างชัวร์แล้วมันมีอยู่หกตัว
อ่า
ค่อนข้างชัวร์แล้วเพราะว่าสีมันสีมันต่างกันละ
ไปเลยข้าวเลยพี่นะ
ใช่เป็น red เป็น combo red cloud ครับ
อ่าใครสนใจก็มา
แล้วก็จะให้ Dewdugdui ดูว่าที่บอกว่า choc ที่บ้านน่ะมันส้ม
นี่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 
เนี่ยแต่ตัวนี้ลงใน reptile แล้วตัวท้ายแล้ว choc hypo เดียวๆนี่เห็นป่ะอันนี้
อ่า
choc hypo ส้มปะล่ะ
อ่า
โธ่
ใครสนใจนะครับตัวท้ายตัวผู้ของปีนี้
ใช่แต่แต่ choc combo hypo อื่นมีอยู่นะ
อ่าถ้าเขาไม่อยากได้คัมโบก็ตัวนี้
ใช่ตัวนี้คือถ้าเป็นถ้าเป็นเดี่ยวๆมีตัวติดอีกแล้วครับ
อ่า
เห็นไหมเห็นความส้มไหม
มันมันสว่างมันสว่างมันดูมาดูเองครับมาดูที่นี่เอา ตัวนี้ขายพี่
ตัวนี้ขายห้องนี้ขาย
เป็นแบ็คแบ็คเทล
ขายหมด แต่เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวนี้แม่งแม่งไม่ชอบฉกแม่งชอบเอาหน้ามาดมๆแล้วแม่งกัดเลยเนี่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 ยอ้าปากแล้วไอ้เหี้ยไม่จับแม่งแล้วสัตว์เอ้ย
อ๋อคือ
ขายไม่ได้แล้วมั้งตัวเนี้ย
คือขายไปแล้วคือคุณไม่ต้องคุณวางหนูไว้มากินเอง
เออใช่
อะไร
กินง่ายกินง่าย
กินง่าย
ตัวนี้ไม่ฉกเลยนะอยู่บนมืออ่ะอยู่มือปุ๊บมันมันเลื่อยเลื่อยเลื่อยมาแม่งเอาหน้า
จริงเหรอ ทำตัวพวกฮอกโน้ตเหรอ
เออเอาหน้าดุนๆปุ๊บแม่งงับเลย กวนตีนชิบหาย
ถึงมือได้ไม่กินหนูก็ได้ล่ะ
เออ แม่งอันนี้คือ Black Pastel Enchi โอ ดี วาย บี Albino or Candino
อือหือ
ตัวจริงอย่างส้ม
นี่มาดูได้นะครับติดต่อมา
มือกล้องกากมาก
เฮ้ยอะไรอะ มันไว้
แล้วก็
balance มัน ambient นะใครดูไปนะถ้ามันสว่างเกินไปนะครับคุณเข้าไปที่ YouTube ครับตั้งค่า มันจะมีคำว่าปรับโหมด ambient นะครับปิด auto ซะ ไม่งั้นงูฮูที่เห็นจะสว่างจ้าเกินอันนี้เป็น
อันนี้ Black Pastel Chocolate เอช ดี จี
นี
Port Head Cloud ครับ
่
ตัวเมีย Black Pastel Chocolate เอช
ใคร
ดี จี Port Head Cloud ตัวเมีย
ใครอยาก test ก็มาเอาไปได้
ใช่ แล้วก็อันนี้มีช็อค มีอันนี้ตัวผู้ อันนี้ช็อค อันนี้ choc ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี พอ het clown
อ่า เผื่อไปรุ่นนะครับเผื่อแถม
ที่พอ het clown เพราะพ่อมันยังเป็นพ่อมันยังเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ het clown อยู่ พ่อเป็น
อ๋อ
choc ดี จี หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ het clown
เอาเข้าเข้ากับแม่ข่าวไปหรือไม่ได้เข้า
เข้าแต่ไม่ติด
อ๋อโอเค
เข้าแต่ไม่ติด ติดติดแต่แม่ ดี จี แล้วก็อ่ะ red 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 ตัวนี้
นี่ให้นี่ให้กินหนูแล้วจริงไหมเนี่ย
ให้กินหนูแรด
ไม่ตัวพร้อมพร้อม
มันยาเออมันมันอยู่ในนี้ไหมป่ะ มันอยู่ใน high box อ่ะ มัน
นี่
มันมี high box อยู่ อันนี้ใครอยากได้น้องๆ ดี จี นะ ตัวนี้ red ตัวนี้ red pastel spot nose calico
อือหือ
แต่ calico นี้มันไม่ มันไม่ขึ้นขาวมากนะ มันขึ้นเป็นชมพูชมพูแค่นี้เห็นปะ
อืม
เนี่ยมันขึ้น มันขึ้นไปแค่นี้
อุ้ย
red pastel spot nose
พวกนี้เฮดหมดเหรอพี่
ไม่มี het
อ๋ อ
red pastel spot nose calico อ้าวผิดตัว ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มี <laughs> อันนี้ red pastel red red spot nose pastel วาย บี
อ่า
ไม่มี calico ตัวมี calico เราโพสต์ไปในไอ้นี่ละ
เรียบเท้าเรียบร้อยแล้ว
ในเล็บทาวแล้ว อันนี้ red pastel spot nose red spot nose pastel วาย
อ่าสนใจก็ไปดูเอา ไม่ แต่ถ้าสนใจจริงไม่ต้องมาทักชวนเข้ากลุ่มนะเรียบเท้า
บี
ซื้อเลยซื้อก็คือซื้อเลยครับไม่ต้องมาแบบชวนเข้า
ใครทัก คือตอนนี้ใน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 ไลน์นะ ถ้าใครทักมา พอดีเพื่อนเราสนใจบล็อกบล็อก
ไม่ต้องเสียเวลาคุยแล้ว
ไม่เสียเวลาเสียเวลาเสียเวลาชีวิตมาก ตัวนี้ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ red pastel ตัวนี้คือ red pastel spot nose calico
อ่า
อันนี้โตไปน้องๆน้องๆ ดี จี เลย
คลีนแน่นอน
ใช่ รับประกันความ clean ครับ
นี่ นี่ง่ายๆนะครับทุกคน
แข่งกับแข่งกับแชมป์เฟิร์สหน่อยนี่แชมป์เฟิร์สเขาบอกว่า red นี่ อันนี้ red ครับ red เดียวๆเลย
นี
อันนี้คือนี่คือวาไรตี้นะ
่
red มันมีเขาเรียกว่าไม่ใช่วาไรตี้เออวาไรตี้แหละคือคุณภาพอ่ะมันมีความสวยในคอก อันนี้คือ red
อืม
เนี่ย red
นี่ให้เห็นความจริง ความจริง
ใช่คือคือ red อ่ะมันมันมีทั้งเกรดสวยและไม่สวยนี่ก็ red
อันนั้นก็สว่างก็คือสวยก็คือแบบสว่างไปเลยอ่ะ
ใช่เอ่อป๊อปคอร์นขึ้นเยอะครับ
นี่
นี่คือ red แป๊บนึงนะ มันเพิ่งกินไปยังไม่ไอ้นี่มาก เนี่ย red คือมัน
ตัวสวยก็สวยแบบมันสว่างแบบส้มเลยอ่ะ
เนี่ย ใช่ ใช่
โอ้ยโอ้โหสีปี๊ดเลยนะครับ
อันนี้เป็น
เฮ้ยข้างบนสีเข้มกว่านะตอนนั้น
ตัวไหน ตัวนี้เหรอ
อืม
ตอนนั้นมีเอนชิแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บถลอกอีกเนี่ย มันชอบนอนอย่างเงี้ย เพิ่งกินไป อันนี้เป็น Super OD เป็นสาย high นะครับ เป็น Super OD high พาย
อื ม ดูความคลีนของสีของเขาโอ้ย
ใช่ใช่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอืมวันนี้ครับสนใจก็inbox มา
พูดชัดๆ inbox inbox อันนี้ Super OD ตัวนี้ โอ ดี เอ็น
โอ้โห
โอ ดี เอ็น สีจะส้มหนาขึ้นแต่จะไม่ clean เท่าซุป โอ ดี
อ่า
เนี่ย
จะไม่ใส
ใช่ใช่จะไม่ใส่ครับ
จะส้มเข้มหน่อย
แล้วก็ปีนี้จะมีเป็นพวกนี้เยอะ เป็นพวก hypo Hypo Het Pied แต่ตัวนี้เป็น ห้าสิบ ตัวนี้เป็น โอ ดี Enchi Hypo ห้าสิบ Het Pied ตัวเมีย
อืม
คอกนี้คอกนี้ที่ Dewdugdui เขาอยากได้ Black Pastel อะไรเงี้ย แม่งไม่ออกมาเลยห้าหกตัวไอ้เหี้ยโคตรช้ำอ่ะ หลบหลบพาสเทล
หลบแบ็คพาไม่ใช่ไม่หลบพาเทลด้วยเหรอ
หลบพาสเทลหลบ Black หลบ หลบพาสเทลด้วยพ่อพ่อเป็น โอ ดี Enchi
หลบแบ็คด้วยหลบคาริโกะด้วย
ใช่
โอ้โหทุกอย่างที่อยากได้ไม่มาเลย
ใช่ ออก
นี่หมดเลย
ออกแค่ โอ ดี Enchi สองตัวแล้วก็เป็น Hypo เดี่ยวๆสามตัว
โอ้โห
นะครับ หลบหมดเลยครับหลบเก่ง
ไปดวงอื่นไงไปดวงอื่นออกข้ออื่นไง
หลบเก่ง อันนี้คาบติด อันนี้อันนี้ก็ โอ ดี Enchi
อืมคุณ
ห้าสิบ Het Pied
ได้งูแถมคาบนะครับ
นี่นี่แต่แต่ marking เนี้ยบอกเลยนะ อันเนี้ยราคาถูก แล้วก็แต่ marking เนี้ยบอกเลยว่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเป็น Het Pied
นี่
เป็นไง บิวบิว
อันนี้ อันนี้ confirm เลยนี่
เฮ้ยจากประสบการณ์จากประสบการณ์ที่ทำมา
อ๋อ
นี่แล้วก็สายลุ้นสายลุ้นเอาไป
อะไรอ่ะ
Ivory เป็น
exotic เลยเหรอพี่
ไม่เป็น Axanthic or or Het เพราะว่าแม่เป็นลูกเพาะแม่เป็นแม่เป็น
อ๋อ
Het แม่ตีเป็น normal Het Axanthic แต่ดันเป็น วาย บี Het Axanthic พ่อเป็น Black Pastel วาย
อ่า
บี Het Axanthic
รู้เงา
เข้ากันออก Ivory มาแสดงว่าแม่มีไอ้นี่ละแต่
บาร์บี
ใช่แต่แม่ marking แม่งแทบไม่มีไม่เห็น marking วาย บี เลย
อ่า
คือตัวนี้เป็น Black Pastel Black Pastel Ivory เนี่ยเป็น Black Pastel Ivory เพราะหัวมันดำแต่ไม่รู้ว่าดำเพราะว่าเป็น Axanthic หรือเปล่านะ อันนี้ต้องไปวัดดวงแล้ว
อืม
ว่าเป็น X เป็นเป็น Axanthic หรือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ Het Axanthic เพราะว่ามันเป็น
อืม
Het เข้า Het ไงอุ้ยเชี่ยพร้อม พร้อมบวกพร้อมบวกนี่เพิ่งกินมานะ ที่บ้าน Ivory สีนี้ปะ
ไม่
ถึงบอกว่าตัวนั้นมี combo
ก็ของพี่ก็มี combo ป่ะเนี่ย
ไม่มีตัวนี้
อันนี้เอาเดียวเหรอ
ใช่ ถ้าเป็น Black Pas มันมีนี่ไง Black Pas ลายมันหาย
อืม
แต่ของน้องมันส้มกว่านี้ ลายชัดกว่านี้
ต้องมารอดูไม่รู้ว่าผมก็ไม่เคยทำได้อะก็ไม่ได้คิดจะทำด้วยเอเวอรี่อะ
แล้วก็อันนี้ Het Ultra Male ตัวเมีย เอ้ย คู่นี้
นั่งนั่งแล้วงั้นนั่งแล้ว
นั่งแล้วนั่งแล้ว
แต่แต่อีกแหลกหนึ่งไล่จากล่างขึ้นไปนะ
เออ คู่นี้ขายไปละ
อ่าคุยขายไปแล้วโอเค
เกือบลืม เดี๋ยวขาย เหลือตัวท้ายตัวนี้ ไม่ใช่เหลือตัวท้าย rack นี้ อันนี้เป็น Leopard Enchi Pastel Fire
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Ultra Male ห้าสิบ พอ Het Hypo แล้วกัน
อืม
เพราะว่าอันเนี้ย อันนี้เราเอา Leopard Ultra Male เข้ากับแม่ แม่ Leopard เหมือนกัน ตัวนี้ก็พอ Super Leopard ด้วยนะ แล้วก็พอ
อืม
พอ Het Hypo ด้วย
รู้แล้วนะครับ
เพราะว่าแม่แม่ที่เกิดจากลูกที่เกิดจากแม่ตัวเนี้ย ดันให้ดันให้ Hypo มา
อ่า
ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้จับชนแม่อีกทีหนึ่งว่าว่าไอ้นี่มี Het Hypo หลุดมาจากฝั่งแม่หรือฝั่งพ่อ ปีนี้ลูกแถมเยอะ อันนี้ตัวเมียเป็น Het Ultra Male ตัวเมียหน้า Pastel Pastel Ultra Male สีไม่น่าเกลียดนะสีสวยนะ
อืม
แล้วก็เป็นพวกพื้นๆปีนี้ทำเป็นพวกเนี่ยอย่างเงี้ยเป็น hypo hypo เอช ดี จี อันนี้ตัวผู้อีกแล้ว อันนี้ Pastel Enchi Fire Hypo
อืม
เอช ดี จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ H เอ้ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี ข้อนี้ที่ที่ได้หลุดเป็นไฟล์ ดี จี Hypo มา
อ่าตัวที่
ใช่
ฝั่งโน้นเมื่อกี้
แล้วก็พอร์ต H Cryptic All Cloud ด้วยนะ
โอ้โห
เพราะว่าพ่อตัวนี้มันดันมันดันจ่ายคริปตอนมา พวกนี้ไม่ได้ตีม็อบ ไม่อยากจับเลยแม่งพร้อมฉกเลยอะไปดูทั้งถาดนะครับ
อันนี้อันนี้
อันนี้ spot ร้อยเปอร์เซ็นต์ H Cryptic All Cloud หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี
อ่า
อันนี้ช็อค
เขากลับได้โอ้โหมันโผล่ครับ
เปล่า อันนี้จับง่ายกว่า นี่เอาไปจำไม่ได้ว่าตัวไหนผู้เมีย เอาไปเอา
แต่หนึ่งจุดหนึ่งแน่นอน
ใช่ เป็นหนึ่งจุด
มีโปรมีโปรว่ามีโปรหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
อ่ะผู้เมียไหมอ่ะ
เออ ผู้เมียเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่
อ่า
ไปลุ้นทำเป็น Dark Knight ดี จี
นี่
คือมันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ H Cloud All All H Cryptic อยู่แล้ว แล้วก็ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
ดาร์กไนท์ดีจีก็อาจจะสงสัยก็คือเป็นสปอต ช็อค
Spot Choc แค่นั้นเลย
ดีจีคาว
คือถ้าใครไม่อยากนี่เรามีตัวนี้ เรามีตัวนี้แบ่ง
นี่ก็คือ
ตัวนี้เป็น Choc Cloud หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี ครับ
นี่
สวยนะ
สวยนะครับน้องๆ
คือดูง่ายๆเลยว่าเป็น Choc Cloud อ่ะ ไม่ต้องมาลุ้นว่าไอ้เหี้ยช็อค
เอ้ย
ใช่ Choc Cloud หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอ้ยนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างนี้นะมากนะทำไมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยครับ
ไม่ไม่
เอาไม่
โฆษณา
ออกก็
โฆษณาของตัวเองว่าว่าเป็นช็อคสวย
ออกไม่ได้ไม่อะไรอ่ะ อ๋อ
ว่าเป็น Choc Cloud สวยนี่เห็นปะ
นี่นี่
ชัดชัด
นี่ เออใครมีดีจีอยู่ก็เอาไปลองลุ้นดู
ตอนแรก ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอมันลอกคราบ คือคือหลังจากเนี้ยเดี๋ยวจะเก็บคราบไป test ถ้ามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี ราคามันก็จะเปลี่ยนไป
นี่
อะไรประมาณนี้
หกสิบหกมันน่าลุ้นนะพี่
ใช่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอช ดี จี แต่แต่แกงนี้ตัวนี้ยังไม่ได้กินอะตัวนี้ลุ้นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ red จี ไอ Butter วาย บี
นี่ เฮด เฮด
ไม่มี H อันนี้ทำมาขำๆ
เลดที่ไอบัตเตอร์ไวบีนะครับ
ใช่ ตัวน่าจะตัวเมียนะ ตัวเมียตัวผู้อะฉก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 เก่งเหลือเกิน นั่นไงฉกไปแล้วตัวผู้ครับ
นี่ ใครสนใจนะครับแบบไม่ได้ไปสนใจว่าแบบไปเพาะพันธุ์หรือมองอนาคตมากมายก็
เลี้ยงสวย
เลี้ยง
เนี่ยป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นอีกแล้ว
เหียโดนนะ
แล้วก็สี ปกติ red red เอ่อเอ้ยไม่เอ่อ จี ไอ Butter วาย บี สีมันไม่ได้ขึ้นขนาดเนี้ย
อืม
แต่เหมือนกับอ่าอย่างที่ฝรั่งบอกอาจจะเป็น เอ แอล เอส กัน เพราะว่า โครโมโซมของยีนตำแหน่งยีนอ่ะมันอยู่ใกล้กันมาก
นี่ลอง test ถ้าลูกคุณออกมาไม่ได้มี
ใช่
normal ก็บอกด้วย
ใช่ บอกด้วยครับ ปาเปลี่ยนแหลก
พักสักครู่ก่อน เจอกัน อี พี หน้าอดใจรอประเดี๋ยวเดียว สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ